วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้เราอยู่ที่บริเวณ จุดกลับรถหน้ากรมสรรพากรจังหวัดขอนแก่น น้ำเริ่มลดระดับลงเรื่อยๆนะครับ รถเขาเจ้าผ่านไปได้แล้วติครับ
จ้าบาง
หรือไปบ่สุด
ไปบ่สุดจ้าบางคัน
อ๋อ ก็ไปได้ฮอดประมาณแถวหมู่บ้านเพิ่มสุขนี่บ่ครับ
สิแม่นมั้งจ้ะเห็น
บ้านโคกสูงน่ะยังไปบ่ได้ดอกเนาะ
ยังจ้ะ
หน้าโรงเรียนวิเทศเนาะ
เห็นบางคันก็ตาย
อันนี้หาหยังครับเนี่ย
หาเบิ่งกุ้งเมื่อวานนี่มันขึ้นหลายจ้ะมื้อนี้บ่เห็นซ้ำ
อ๋อ อาจจะมีบักหอยปังเนาะ
ปล่อยมันตัวน้อยๆจังซั่นน่ะ ไปเอามันยังดอก อันนั้นอะตัวน้อยๆนี่บ่เป็นตาเอาดอกลูก
อู้บักว่าบักใหญ่เลย
โอ้ย
กุ้งบ่ครับ
จ้ะบ่ปลาจ้ะเมื่อวานนี่กุ้งจังหลาย
อ๋อปลาค่อน้อย
แม่เหน่ง
ปลาน้อย
ปลาค่อน้อย
น้อยจ้ะ
ปลาค่อน้อย อ๋อ
ปากเขาน้อย
ปลาน้อยจ้ะ
เอาไปหมก น้ำลดระดับลงกว่าเมื่อวานนะครับ ลดลงไปเยอะเลย ข้างในเขาเจ้าผ่านไปได้หรือบ่ครับ
บ่ที่รถน้อยไปก็กลับมา
ขอให้น้ำลดระดับลงวันลงคืนลงเร็วๆนะครับ ตอนนี้ก็ลง ลดลงเยอะ จากจุดนี้บริเวณ หน้ากรมสรรพากร มุ่งหน้าไปบ้านเหล่านางาม รถยังไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับ กลับรถมาแล้วนะครับ นี้เป็นลำห้วยนะครับ ก็คือน้ำก็จะล้นห้วยมาจากแก่งน้ำก้อน แล้วก็หนุนขึ้นมาบริเวณถนนเหล่านาดีนะครับ รถกระบะคันนี้กำลังมุ่งหน้าไปทางอำเภอชัยภูมินะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่เขาได้วิ่งผ่านไปบริเวณถนนเส้นนี้ ก็ไม่สามารถผ่านไปได้ เพราะว่า ระดับน้ำยังสูงนะครับ ช่วงบริเวณ โรงเรียนขอนแก่นวิเทศศึกษานะครับ ต้องยูเทิร์นรถกลับมานะครับ แล้วก็วิ่งอ้อมไปทาง บ้านทุ่มนะครับ แล้วก็วิ่งตามถนน บ้านทุ่มไปมัญจาคีรี ไปพระยืนฝั่งโน้นนะครับ ถึงจะไปได้ ฝั่งซ้ายมือที่เรามองเห็นก็คือโรงเรียนขอนแก่นวิเทศศึกษานะครับ นี่คือบริเวณร่องรอยของ ระดับน้ำที่ท่วมนะครับ ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ขณะนี้ก็รอให้น้ำระบายนะครับ บริเวณกรมสรรพากรมุ่งหน้าบ้านเหล่านางาม วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รถยังไม่สามารถเดินทางผ่านไปได้นะครับ ขอให้ผู้ที่จะสัญจรไปมาเส้นนี้หลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับ วิ่งเลี่ยงไปทาง บ้านทุ่มนะครับ ถ้าเกิดใครจะไปทางพระยืน ด้านหน้าซ้ายมือก็คือโรงเรียนขอนแก่นวิเทศศึกษานะครับ นี่คือระดับน้ำบริเวณ สวรรค์ประทานพรคอนกรีตนะครับ ซ้ายมือของเราก็คือ น้ำที่หนุนขึ้นมาจากแก่งน้ำต้อนนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือน้ำรอระบายนะครับ ปริมาณลดลงอย่างต่อเนื่อง ขอใจช่วยพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ ไปด้วยดี ให้น้ำลดลงเร็วๆ ขอจบการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมขัง บริเวณจุดกลับรถหน้ากรมสรรพากรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ